ประนมหัตถ์นมัสการ ประสานเนื้อกล่าว ไหว้พระไหว้เจ้า เป็นมงคลชัย ไหว้พระอินทร์พระพรหม พระยม พระกาฬ ไหว้อิศวรเหนืออาสน์ บนไกรลาสสิงขร ไหว้นารายณ์สี่กร ที่ท่านเป็นใหญ่ ไหว้ฤๅษีโคดมโล ประนมไหว้ทั่วคุณพระฤๅษีตาวัว ฤๅษีตาไฟ พระฤๅษีกไลยโกฏที่รุ่งโรจน์เรืองเวท ไหว้ครูพระพิฆเนศ พระพิฆนัย โคปราชสวาท โคอาจสวาท ทั้งคนนากาศ โคอัคราอักษรไทย ไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณี เจ้าทางไหว้แม่ย่านาง ที่ในป่าใหญ่ ไหว้แม่โพสพ แม่ธรณี แม่คงคา แม่อัคคี แม่พระพาย ไหว้คุณมารดา ที่เมตตาปกเกศ คุณครูนักเทศน์ และทุกองค์ไปละ ครูพักลักจำละครูพร่ำครูสอน ว่าครูสอนที่เชี่ยวเชิงกลอน อย่าได้ขาดหายละเชิญเทพทั้งสิ้น ทั้งผืนดินและแผ่นฟ้า จงเสด็จลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมา พระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผม ว่าเหนือผม ขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้าย เชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวา ละเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลาย ขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปาก ขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสัง วาร ขออัญเชิญพระกาฬเป็นกล่องดวงใจเอ๋ย ช่อมะกอก เจ้าดอกลำไยเอ๋ย ช่อมะกอก เจ้าดอกลำไย เชิญมาไวๆ สู่ปะรำพิธีว่าเออ